ประกาศประกาศ ตอนนี้ช่องของเรามีช่องทางสนับสนุนแล้วนะครับผม ขอขอบคุณผู้ที่มาสนับสนุนณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็จะไปท่องเที่ยวกันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจ่ายค่าเข้าก่อนนะครับ ก็จ่ายเสร็จแล้วก็ไปกันโลดนะครับผมนะ นี่วันนี้เราก็จะมาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันนะครับ ก็เป็นสวนสัตว์ที่อยู่ใกล้บ้านผมนะ แล้วก็ตอนเด็กๆค่อนข้างที่จะมาบ่อยนะครับผม โอ้โห วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะคนเยอะนะครับผมนะ ก็เพิ่งสถานการณ์เพิ่งผ่านไปไม่นานนะครับผมนะ ก็เขาก็เพิ่งเปิดใช่ไหมล่ะ ก็ดีใจนะครับที่สวนสัตว์มีคนมาเยอะแยะเลย วันนี้ผมก็มากับครอบครัวนะครับ ก็พาน้องมาดูสัตว์นะครับผมนะ เรียนรู้พัฒนาการ สำหรับประเด็นในวันนี้นะครับผมนะ ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปดูโซนที่มีด้วยหรือในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ เป็นโซนแห่งความลับนั่นเอง โซนที่ถูกลืมนะครับผมนะ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมช้างนะครับผมนะ ก็เป็นโซนที่ค่อนข้างจะ popular นะครับผมสำหรับสวนสัตว์นี้นะ ค่อนข้างโด่งดังกันเลยทีเดียวนะครับ ครับผมโซนแรกที่เรามาเดินเดินกันก็จะเป็นโซนที่เขาเปิดใหม่นะครับ ก็จะมีพวกจระเข้เป็นสัตว์ป่าดิบชื้นนะครับผมนะ ก็นี่จะเป็นจระเข้น้ำจืดนะครับผมนะ ก็ดูพวกนั้นสิกรงสวยจริงๆเลยนะครับผมนะ บรรยากาศดีมากนะครับ เอ๊ะ โอ้โห my god นั่นมันปลิงนะครับผม ปลิงตัวเริ่มเลยนะครับ เอ๊ะ นั่นมัน เอ๊ะ จระเข้หรือหมูนะ ครับผมต่อไปก็ไปดูตะโขงกันนะครับผมนะ ก็จะเป็นตะโขงไทยนะครับผมนะ ไม่ใช่ตะโขงอินเดีย ก็ความแตกต่างก็ตะโขงไทยนะครับผม ปากจะสั้นกว่าตะโขงอินเดียนะครับผมนะ ก็เป็นสัตว์ที่อ่าใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทนแล้วนะครับผมนะ ก็มีจำนวนน้อยทางธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะไปดูสมเสร็จกันนะครับผมนะ ก็โด่งดังจากเกม Far Cry สาม นะครับผมนะ ก็เป็นสัตว์ที่ล่าง่ายที่สุดในเกม Far Cry สามนะ โอเค คนละเรื่องกันแล้วนะครับผมนะ นี่ดูนี่สิครับ เมนแอฟริกา เป็นล้านเลย เป็นสิบตัวเลย นี่กำลังกินอย่างอร่อย งับงับงับ อีกขนอีกตัวแม่งไม่แทงบ้างหรือไงวะ โอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูนางอายนะครับผมนะ สัตว์ป่าหายากประจำคลิปนี้นะครับ เพราะว่าแม่งหาไม่เจอนะครับผมนะ ผมแม่งหาไม่เจอ แม่งไม่รู้แม่งไปซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับผมนะ สัตว์ป่าหายาก อือหือค้างคาวแม่ไก่ สนใจเป็นซุปไหม <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น <laughs> พอสุดโซนแล้วนะครับ ก็จะมีอ่าตะโขงสตาร์ฟนะครับ ยาวประมาณ ห้า เมตร ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับผมนะ มาถ่ายรูปกันได้นะครับผมนะ โอเคก็จะพาน้องมาถ่ายรูปกับนกฟลามิงโกนะครับผมนะ ก็เป็นนกฟลามิงโกที่มันจะอยู่ตรงอ่าสวนอ่าป้ายสวนสัตว์นะครับผมนะ ก็ แม่งโดฟลามิงโกที่แม่งเป็น <laughs> เจ็ดเทพโจรสลัดป่าวะ คนละฟลามิงโกแล้วนะครับเอาละครับช็อตเด็ดประจำวันนี้นะครับ ถ่ายได้นะครับ เต็มๆนะครับผมนะ กระจายเต็มน้ำเลยนะ นี่นะครับ ระหว่างรอรถนะครับนะ ก็กำลังโหนอยู่เลยนะครับผมนะ ก็ ทำไมไม่มีขวางนะฮะ ไม่ไปชิงบัลลังก์ King of Monster แล้วเหรอ อันนี้ก็หลายคนก็ไม่ค่อยรู้นะครับผมนะ ว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยมีอีกัวน่าด้วยนะครับผมนะ ก็สังเกตดีๆนะครับผมนะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปโซนฮิปโปนะครับ แต่ว่า ฮิปโปแม่งฝนกำลังจะตกนะครับ แม่งนอนแช่น้ำนะครับผมนะ อดดูฮิปโปเลยนะครับผมนะ โอเคไหนๆเราก็ไม่ได้ดูฮิปโปกันแล้ว เราก็มาต่อกันที่โซนซาฟารีนะครับผมนะ ก็เป็นโซนที่ค่อนข้างจะ popular พอสมควร เพราะว่ามีการให้อาหารยีราฟนะครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงนี้ให้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นโควิดนะครับผมนะ สัตว์ส่วนใหญ่ในโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นสัตว์ที่มาจาก แอฟริกานะครับผมนะ ก็หลากหลายชนิดนะครับผมนะ แต่ว่าผมเดินไม่ทั่วปวดขาก่อนนะครับผมนะ ไอ้วัยรุ่นทำไร ไม่ไปกินอาหารพอหรือ หืม ทำไมมาอยู่มุมนี้ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ต่อหน้าสิงโตขาวนะครับผมนะ แม่งเลย แม่งนอนกัน แล้วนั่นสิงโตหรือ สิงโตหรือแมววะนะ ทำไมมันอ้วนอย่างนั้นนะ กินดีจัด โอเค เข้าประเด็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนที่ถูกลืมกันนะครับผมนะ นี่นะครับผมก็จะเป็นโซนสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะครับผมนะ ก็ใครจะไปรู้นะครับว่าเขาเขียวก็มีโซนสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่ข้างๆกับอ่าโซนเพนกวินนะครับผมนะ ก็เดินเข้าไปชมกันได้นะครับผมนะ ก็ค่อนข้างจะมีสัตว์น้อยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะพาชมนะครับผมนะ นี่ โบอา โบอาน ก็เป็นโบอาที่สวยนะผมว่าเออถ้าผมมีโอกาสก็จะ เลี้ยงงูโบอานะครับผมนะ ก็ลองงบถึงก่อนแล้วก็สถานที่พร้อมเลี้ยงแน่นอนนะครับผมนะ ตัวนี้ นี่นะครับผมกับหมากหางนินนะครับผมนะ ก็ตัวนี้เพิ่งลอกคราบนะครับผมนะ ก็ยังนอนอยู่ก็เลยไปถ่ายอีกตัวนึงนะครับ นี่ได้เห็นหน้ากัน ชัดๆเลยนะครับผมนะ นี่ตัวต่อมาน้องนนท์ต้องว้าวอย่างแน่นอน ผมรับประกันนะครับผมนะ ก็คืองูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองนั่นเองก็ น่าจะตัวใหญ่พอๆกับบ้านน้องนนท์เลยนะ ก็สวยนะครับ สวยมาก สังเกตดูก็มีประมาณหนึ่งตัวในตู้นะครับผมนะ แต่เหมือนมันท้องนะ นี่นะครับผมก็จะเป็น เจ้างูเขียวกลับมานะครับผมนะงูที่มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นทั้งกรีนแมมบาแล้วก็งูเขียวหางไหม้ไปในตัวนะครับผมนะน่าสงสารน้องนะครับผมนะ
Why you bully me?
อ่านะครับก็ไม่ได้มีแค่งูไทยนะครับผมนะก็มีงูนอกเหมือนกันก็มีงูคอนนะครับผมนะผมก็ถ่ายมาหนึ่งตัวนะครับผมนะก็ที่จริงมันมี สามสี่ ตัวแหละแต่ผมถ่ายมาประมาณนี้เพราะว่าที่เหลือมันนอนนะครับผมนะมันไม่ยอมออกมานะครับผมนะ อืมสีแบบนี้หน้าตาแบบนี้ ใช่เลยเขียวบอนนะครับผมนะก็ กลุ่มงูบอยก้านะครับผมนะไม่พลาดนะครับผมนะสายตาผมไม่พลาดอยู่แล้วนะครับผมนะ นี่มีงูหน้าปลาไหล แซนบัวนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งงูสีนะครับน้องชอบอยู่ในทรายนะครับผมนะเป็นงูทะเลทราย ครับก็น่ารักดีนะครับผมนะแต่ว่าผมไม่เอานะครับ นี่นะครับก็มีงูปีกแก้วด้วยนะครับแต่ไม่ใช่งูปีกแก้วตัวเล็กๆเนี่ยอือตัวเบลิ่มเลย ตัวเบลิ่มเลยตัวใหญ่พอๆกับตัวที่ผมเคยจับได้นะครับผมนะ นะ เอ็ม บี เค นะครับผมนะ Mexican Black King Snake นะครับผมนะก็ตัวนี้ แม่งอ้วน อ้วนจัดเลยแม่งตัว ตัวมันจะปีออกมาอยู่แล้วนะนึกว่างูเห่าแม่งตัวยังใหญ่เลย นี่ถัดมาโซนอ่ากรงใหญ่นะครับผมนะก็จะมี งูหลามทองนะครับผมนะอาบิโนนะครับผมนะก็นอนรับ ไออุ่นจากหลอดไฟอยู่นะครับก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะก็เป็นอ่า normal ธรรมดานะครับเขาน่าจะเอาเข้าคู่กันแหละเนาะ ก็น่าจะเป็นคู่ผัวเมียนะครับผมนะก็ กรงแม่งโคตรใหญ่เลยนะครับ โอเคนี่จะเป็นโซนงูพิษที่แยกออกมาจากงูตัวอื่นนะครับผมนะนี่ผมถ่ายได้ใกล้แค่นี้นี่ก็จะเป็นอ่า งูเห่าเผือกนะครับผมนะอาบิโนนะครับผมนะสองตัวเลยนะครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะตัวกลางๆยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับผมนะก็ผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมมันมัวนะครับผมนะมันมัวตรงกระจกนี่แหละครับมันก็เลยถ่ายงูไม่ค่อยชัดนะ อืมก็สวยนะครับเดี๋ยวรอน้องนนท์เลี้ยง น้องนนท์พี่รออยู่นะรอเลี้ยงนะ รอเสพ อืมมีอาบิโนก็ต้องมี normal นะครับผมนะนี่กับงูของน้องนนท์เลยเนี่ยแม่งไม่ยอมแผ่แม่เบี้ยเนี่ยอ้วนจัดเลยแม่ง ตัวแม่งปีเหมือนละปีพอๆกับไอ้ เอ็ม บี เค เมื่อกี้เลยนะครับผมนะแม่งอ้วนเลี้ยงดีจัด โอเคนะครับผมนะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะก็โซนมันก็เล็กนะครับผมนะก็เอาจริงมันก็เล็กแหละ ก็ อ่าตอนที่ผมเคยมาตอนเด็กๆกับตอนเนี้ยก็มันก็ต่างกันนะก็งูบางตัวมันก็ไม่อยู่แล้วนะครับผมนะมันก็ตั้งหลายปีแล้วที่ผม มานะครับผมนะก็ อ่าวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมนะก็มีอะไรก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะใครยังไม่ subscribe ก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับผมนะก็ อ่าว่างๆก็จะพาไปเที่ยวกันบ่อยๆนะครับผมนะไปก่อนนะครับสวัสดีครับ